ฉันได้นามตัวแทนตำบลภูเวียงฉันเป็นชาวบ้าน แต่ว่าพวกฉันเดินทางก็ลำบากอยู่พวกฉันก็อยากให้ไอ้หน่วยงานที่เพื่อนรับผิดชอบมาสร้างถนนให้พวกฉันได้เดินทางปลอดภัยค่ะ เพราะว่าอุบัติเหตุก็บ่อยค่ะ
ปัญหาถนนพังเป็นหลุมเป็นบ่อ เป็นปัญหาที่ทางศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันได้รับแจ้งจากประชาชนอยู่บ่อยครั้งในหลายจุดหลายพื้นที่ ซึ่งวันนี้ก็เกิดขึ้นอีกแล้วในพื้นที่อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น ถนนชำรุดอย่างหนัก สี่ จุดใหญ่ๆ กินระยะทางยาวกว่า สิบ กิโลเมตร ทำให้ประชาชนเดือดร้อนอย่างมาก เรามาติดตามกันครับ หลังได้รับแจ้งจากประชาชน กรณีถนนพังทรุดตัวเป็นคลื่น และแตกเป็นแนวยาวหลายจุดช่วงฝั่งขาออกจากบขส.อำเภอภูเวียงทางศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดขอนแก่น จึงลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าถนนชำรุดยาวกว่า สิบ กิโลเมตร แต่ละจุดที่ทรุดตัวและแตกเป็นแนวยาว เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ทางทีมงานศูนย์จึงได้สอบถาม คุณจรัสแสงพันธ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลภูเวียง และคุณมนชัยชยามฤตกำนันอำเภอภูเวียงทราบว่าถนนช่วงนี้รับผิดชอบโดยแขวงการทางหนองบัวลำพู
อยู่ในความรับผิดชอบของท่าน หนองนาคำหมวดหนองนาคำและก็แขวงหนองบัวลำพู
สามจุดนี่คือเป็นวงกว้างไหมคะ
กว้างครับยาวด้วย
เป็น ยาวด้วยใช่ไหมคะแต่ละจุดนี่ประมาณกี่เมตรคะกี่กิโลคะ
ครับผม ประมาณ ครึ่งโล
ทางทีมงานศูนย์จึงเข้าพบคุณวินัยรัชบุตรผู้อำนวยการแขวงการทางหนองบัวลำพูสอบถามแนวทางการแก้ไข
ไปประมาณสิบกิโลครับไปทาง อำเภอหนองเวียง
ทราบว่าจะเริ่มดำเนินการซ่อมแซมปรับปรุงถนนแบบถาวร ประมาณเดือนตุลาคมนี้ และจะแล้วเสร็จเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
สาเหตุที่ที่เกิด ถนนชำรุดเสียหาย สาสาเหตุแรกนะครับก็มาจากการถมที่ข้างทางทำให้เกิดดินดินอุ้มอุ้มน้ำนะครับก็ถ้าท่านถมดินนะครับโดยที่ไม่มีหนึ่งการวางท่อสองถมยาวนะครับพอพอน้ำซึมเข้าไปในคันทางถนนก็จะทำให้ถนนทรุดประเด็นที่สองก็คือรถบรรทุกหนักหนักเกินพิกัดเกิน ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับได้วิ่งผ่านบ่อยๆโดยเฉพาะรถอ้อยนะครับรถอ้อยก็วิ่งแต่ว่าในในการแก้ไขช่วงแรกเราก็จะเป็นการแก้ไขบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นก่อน เป็นเป็นการบรรเทาเบื้องต้นนะครับโดยใช้งบประมาณปกติของแขวงทางหลวงหนองบัวลำพูของเรานะครับแต่ว่า เพื่อจะให้ถนนได้ได้ใช้การไปก่อนนะครับ กรณีที่สองก็คือเรามี งบแต่เข้าเล่ม งบปีงบประมาณของปีห้าเก้าแล้วครับก็จะได้งบประมาณประมาณเดือนตุลาก็ก็จะ ทำให้แล้วเสร็จประมาณปีใหม่ครับช่วงปีใหม่ของปีนี้ครับปี ปีปลายปีห้าแปดนี่ครับครับขอขอบพระคุณครับครับ
คุณวินัยกล่าวเพิ่มเติมว่าในช่วงระยะนี้ไปจนถึงปลายเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะมีการปะพื้นถนนเป็นการชั่วคราวไปก่อน ทางศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันจึงฝากเตือนพี่น้องประชาชนให้ใช้ความระมัดระวังในการขับขี่และหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบอีกครั้งครับ